สวัสดีครับพบกับผมโหน่งนำไทย EP นี้เป็น EP ที่ 11 ซึ่งจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์จากการใช้วัตถุมงคลของหลวงปู่ละมัย ฐิตมโน นั่นก็คือการใช้พระกิ่งปรอทเนื้อนำฤกษ์นะครับ เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าจากบุคคลที่มีชีวิตอยู่จริง สามารถตรวจสอบได้จริง เป็นประสบการณ์จริงๆ ส่วนรายละเอียดยังไงนั้น เราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยนะครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2016 โดยผู้ใช้ Facebook ที่มีชื่อว่า PG สัตหีบนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมือใหญ่สายตรงจากสายหลวงปู่หมุนทิตาสีโล ได้มาเขียนโพสต์ลงใน Facebook กลุ่มหลวงปู่ละมัย ฐิตมโนไว้ดังนี้ครับ โชว์พระกิ่งปรอทนำฤกษ์หมายเลข 189 งวดนี้พอได้ค่าเช่าพระ งวดหน้าขอค่าเลี่ยมทองนะครับ ต่อมาครับเป็นประสบการณ์จากพี่ชายท่านนี้ครับ มือใหญ่สายตรงจากสายหลวงปู่วรพจน์วิธานเหยียบพระกระดกจังหวัดขอนแก่น ผู้ใช้ Facebook ที่มีชื่อว่าผู้คุมอ๋องเมืองพล ได้มาโพสต์ใน Facebook กลุ่มหลวงปู่ละมัย ฐิตมโนไว้ เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมปี 2017 โดยเขียนแคปชั่นสั้นๆไว้ว่า อธิษฐานขอหลวงปู่ขายได้จริงๆ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าพี่ชายท่านนี้ได้จอดรถขายไว้มา 2 เดือนแล้วก็ยังขายไม่ได้นะครับ และวันนี้ได้จุดธูปบอกหลวงปู่ ขอบารมีหลวงปู่ ซึ่งลูกค้าก็ได้มารับรถไปเลยในวันนั้น ถือว่าสุดยอดจริงๆครับ ต่อมาเป็นประสบการณ์ที่ 3 ครับ จากพี่ชายท่านนี้ครับ ที่ใช้ Facebook ชื่อว่าอาคมประดับยนต์ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านประดับยนต์ที่จังหวัดกระบี่ ถ้ามีโอกาสผ่านไปก็แวะเวียนเยี่ยมเยียนกันได้ หรือไปช่วยอุดหนุนกันก็ขอบพระคุณมากมายนะครับ เป็นเรื่องราวที่มีการคุยผ่านช่องแชทของ Facebook นะครับกับผมโหน่งนำไทย โดยวันที่ 5 ตุลาคม 2515 พี่อาคมแจ้งว่าอยากได้พระกิ่งเนื้อปรอทนำฤกษ์หมายเลข 409 ซึ่งเราก็คุยกันไปคุยมาแล้วก็สรุปจบเรียบร้อยวันที่ 13 ตุลาคมผมก็ได้ทำการจัดส่งพระให้ วันที่ 15 ตุลาคมพี่อาคมก็ได้แจ้งกลับมาว่าได้รับพระแล้วนะครับ และหลังจากนั้นเราก็ได้คุยกันเรื่องพระเครื่องของหลวงปู่ละไมมาเรื่อยๆเรียง จนวันที่ 29 พฤศจิกายนพี่อาคมก็บอกว่าอยากได้พระกิ่งเกศทองฐานหุ้มทอง ซึ่งเป็นพระรุ่นที่มีราคาค่างวดค่าเช่าบูชามากพอสมควรนะครับหลายหมื่นบาท ซึ่งก็คุยกันไปคุยมาก็สรุปจบว่าตกลงเช่าบูชา และในวันที่ 8 ธันวาคม 2515 พี่อาคมก็ได้มาเฉลยกับผมว่า ตั้งแต่รับพระกิ่งเนื้อปรอทนำฤกษ์มาหมายเลข 409 เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม งวดวันที่ 16 ให้ลูกสาวหยิบให้ก็ถูกลอตเตอรี่ไป 3 ใบนะครับ แล้วก็มางวดวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ก็ถูกเลขท้ายไปอีก 10 ใบนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจน่ายินดีกับพี่อาคมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงกับผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาต่อองค์หลวงปู่ละมัย ฐิตมโน หากท่านยังไม่มีไว้บูชา ถ้าพบถ้าเจอวัตถุมงคลของหลวงปู่ละมัย ฐิตมโน ที่ท่านชื่นชอบไม่เกินกำลังเช่าหานะครับ ผมแนะนำเลยว่า ต้องคว้ามาให้ได้นะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ละมัย ฐิตมโนนั้น ดังที่หลาย ๆ ท่านได้กล่าวกันไว้ เป็นวัตถุมงคลที่ใช้แล้วเกิดฤทธิ์เกิดเดชเกิดโชคลาภไม่เห็นจริง เป็นพระใช้ ซื้อไปเช่าไปก็หายออกไปจากตลาด โอกาสที่จะกลับมาหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านมือนั้นมีน้อยมาก มูลค่าราคาเช่าหาบูชาก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าหากชื่นชอบก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดส่งดาว เพื่อเป็นกำลังใจให้โหน่งนำไทยด้วยนะครับ หรือสนใจโทรสอบถามกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0811746959 0811746959 หรือจะทักแชท add ไลน์ ID ที่ @ldv3032n มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ เป็นตัว A แล้วก็มี วงกลมๆล้อมรอบ @ldv3032n หรือจะสแกน QR Code ที่กำลังขึ้นหน้าจอขณะนี้ได้เลยครับ ก่อนจากกันขออำนาจบุญบารมีขององค์หลวงปู่ละมัย ฐิตมโน ช่วยดลบันดาลให้พี่สาวพี่ชายโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลใหญ่กันทุกคนทุกท่าน แล้วพบกัน EP หน้า EP นี้สวัสดีครับ